เที่ยวรอบโลกได้สบายมีเงินใช้ไม่มีวันหมด เที่ยวรอบโลกได้สบายมีเงินใช้ไม่มีวันหมด ลองมาคิดเล่นๆกันดีกว่าว่า ถ้าเรานั่ง time machine ไปในอนาคตได้ เราอยากเห็นตัวเราตอนเกษียณอายุเป็นอย่างไร แบบแรกเราเห็นตัวเราที่นอนป่วยอยู่บ้านอุดอู้ไม่ได้ออกไปไหนเลย หรือแบบที่สองมองเห็นตัวเราที่แข็งแรงกำลังเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกอย่างมีความสุข ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นดูภูเขาฟูจิ บินโฉบดูไนแองการาหรือบินลัดฟ้าเลาะป่าอเมซอนหลายคนคงรีบยกมือบอกว่าอยากเป็นแบบที่สองเพราะดูเข้าท่ากว่าแบบแรกตั้งเยอะ แต่ความฝันได้เที่ยวรอบโลกนี้มันต้องใช้เงินด้วยนะ ใครที่ดูกระเป๋าตังค์แล้วยังไม่รู้ว่าเงินจะพอประทังชีวิตได้ไหม หรือแค่เที่ยวอาเซียนก็ไม่รู้จะได้ไปครบไหม อย่าเพิ่งถออดใจในความใฝ่ฝันที่จะมีเงินและได้เที่ยวรอบโลก ขอให้ทุกคนรักษาความฝันเอาไว้แล้วเอามันมาเป็นเป้าหมายในการบริหารเงินกันดีกว่า เรามาตั้งความฝันกันเถอะว่า ตอนที่เราเกษียณไม่ได้ทำงานแล้ว เราจะเที่ยวรอบโลกแบบมีเงินใช้สบายๆไม่มีวันหมดกันได้ยังไงดี ขอแนะนำวิธีเตรียมเงินล่วงหน้าสำหรับการเที่ยวรอบโลกแบบไร้กังวลด้วย เทคนิคเก็บเงิน2กระเป๋า โดยเราต้องแบ่งเงินเป็นกระเป๋าใบที่1กระเป๋าเงินเพื่อการดำรงชีวิต Money Back for Daily Life และกระเป๋าใบที่2กระเป๋าเงินเพื่อท่องเที่ยวและความสุขในวัยเกษียณ Money Back for Explore the World and Happiness ซึ่งในอนาคตเราควรมีเงินทั้งสองกระเป๋านี้ อย่างน้อยเราจะได้มีเงินใช้ในชีวิตแน่นอน ไม่ขัดสนและมีเงินใช้เที่ยวแบบสบายๆไปพร้อมกันเพื่อชีวิตเกษียณที่สมบูรณ์ เคยมีคนกล่าวไว้ว่า เดินเกมก่อนย่อมได้เปรียบ เรื่องเงินก็เช่นกัน ใครออมก่อนได้เปรียบ ยิ่งเรารีบออมเงินเร็วเท่าไหร่ เรายิ่งมีสิทธิ์รวยมากกว่าคนที่ออมช้า ยกตัวอย่างเช่นนายเวียไหวตัวทันว่าควรเริ่มออมในกองทุนรวมหุ้น ซึ่งมีโอกาสได้ผลตอบแทนประมาณ 10% ต่อปี ซึ่งลงทุนเพียงแค่เดือนละ 5,000 บาท โดยเริ่มตั้งแต่อายุ 30 ปี พอนายเวียอายุ 60 ปี เขามีสิทธิ์ได้เงินรวมประมาณ 9,700,000 บาทเลยทีเดียว แค่ทยอยเก็บทีละนิดบั้นปลายได้เงินเกือบ 10 ล้านบาทรู้งี้ต้องรีบออมไวๆ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อนนายเวียชื่อนายตักกว่าจะมาออมเงินก็อายุ 40 ปีแล้วแม้ว่านายตักจะอยากเลียนแบบการออมของนายเวียและยังทุ่มเงินออมเดือนละ 10,000 บาทซึ่งมากกว่านายเวียถึงเท่าตัวแต่ระยะเวลาการออมที่ช้ากว่า 10 ปีทำให้นายตักตอนอายุ 60 ปีมีสิทธิ์ได้เงินรวมแค่ 6,800,000 บาทตัวเลขต่างจากนายเวียตั้งเกือบ 3 ล้านบาทคราวนี้ลองคิดดูเราอยากเป็นแบบนายเวียหรือนายตัก ถ้าเราอยากมีชีวิตบั้นปลายที่ดีแปลว่าต้องรีบออมตั้งแต่วันนี้เลยจะอายุกี่ขวบกี่ปีก็ต้องรีบออมและนอกจากออมเร็วแล้วต้องออมให้ถูกที่ไม่ใช่เอาเงินไปเก็บในบัญชีออมทรัพย์อย่างเดียวเพราะดอกเบี้ยที่ได้นั้นน้อยนิดนอกจากนี้เราควรเพิ่มจำนวนเงินออมให้มากขึ้นทุกปีด้วยเช่นปีนี้ออมเดือนละ 5,000 บาทปีหน้าควรออมเดือนละ 5,100 บาทเพื่อเร่งอัตราให้เงินในทั้งสองกระเป๋ามีเพิ่มมากขึ้นไปอีกช่วยให้ความฝันของเราเป็นจริงได้เร็วขึ้นและไม่ต้องมาลำบากในตอนท้ายอีกด้วย แล้วในทางปฏิบัติเราควรจะออมเงินสำหรับทั้งสองกระเป๋ายังไงดี ขอแนะนำให้ทุกคนเริ่มต้นออมเงิน 5% จากรายได้ของเราเอาไว้ในกองทุนรวม IMF Retirement Fund เป็นกระเป๋าเงินเพื่อดำรงชีวิตและเริ่มออมเงินอีก 5% จากรายได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เปลี่ยนแปลงได้แต่ไม่ควรต่ำกว่าเลขที่แนะนำไว้สำหรับ 5% หลังให้แบ่งเก็บไว้ในกองทุนรวม LTF Long Term Fund เป็นกระเป๋าเงินเพื่อท่องเที่ยวและความสุขโดยข้อดีของสองกองทุนรวมนี้คือเป็นการสร้างวินัยให้เราออมทุกๆปีและเขาก็ตั้งเงื่อนไขในการขายกองทุนที่ซับซ้อนทำให้เราหมุนเงินออกมาใช้ลำบากกว่ากองทุนรวมอื่นๆยกตัวอย่างเช่นกองทุน IMF เขาอนุญาตให้ขายออกตอนเราอายุ 55 ปีเท่านั้นส่วน LTF ก็ต้องถือกองทุนไปตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดถือว่าเป็นกุศโลบายของกองทุนที่สนับสนุนให้เรามีเงินออมใช้ยามบั้นปลายชีวิตโดยไม่ถอนออกมาใช้ง่ายเกินไปนั่นเองนอกจากนี้ทั้งสองกองทุนยังมีของแถมเป็นสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีอีกด้วยลดภาษีได้ก็เหมือนมีเงินออมเพิ่มขึ้นนั่นเอง แค่รู้จักแบ่งออมเงินเป็นสองกระเป๋าตั้งแต่วัยทำงานเริ่มออมตั้งแต่ตอนนี้เพื่อชีวิตที่สุขสบายในวันข้างหน้าแถมยังมีเงินไว้เที่ยวรอบโลกทำตามความฝันได้อย่างไร้กังวลแต่อย่าลืมอีกเรื่องที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการเตรียมเงิน นั่นก็คือการเตรียมสุขภาพควรดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจกินอาหารดีๆพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำจะได้มีทั้งเงินทั้งแรงและความสุขใช้เวลาอย่างมีคุณค่าไปเที่ยวรอบโลกได้อย่างสบายกายและสบายใจ